เอาล่ะ <coughs> ทีนี้ผมก็ได้เลือกที่จะตีไอ้พวกมอนบินได้แล้วทีนะน่ารำคาญ <laughs> แต่แบบจะไปตีเลยก็เดี๋ยวมันจะซ้ำกันเยอะดิ quest นี้เป็น quest ที่รวม มอนที่น่ารำคาญที่สุดเท่าที่ผมเกลียดในเกมนี้ก็คือมอนบินได้กับลาวาซิออส ลาวาซิออสนี่เป็นหนึ่งในมอนที่แบบ ผมตีน้อยที่สุดในเกมอ่ะ คือผมตีน้อยกว่าลาจังอีกนะเพราะว่า เพราะว่ามันน่ารำคาญแค่นั้นเลยแบบมันอาวุธมันก็แป้งอ่ะเออทำอะไรไม่ได้ ผมมันต้องใส่ไมเจมมาไมไอมาด้วยแต่เหมือนว่าผมไม่ได้ใส่มานะ เวรกรรมแล้วไงนั่นไงลืมลืมเปลี่ยนเจมแต่ช่างมันเถอะ เรามาทรมานไปด้วยกัน เออดูดิดูดิดูดิแค่ที่อยู่ของมันอ่ะเออ เออ เออ เออดูอ่ะดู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 มัน โอ้โหแล้วเจาะขาไม่ได้ด้วย เจาะขาไม่ได้แล้วกูตีมึงยังไงอะ ตีหัวเหรอ โอ้โหแป้งแป้งแล้วเมื่อกี้แป้งแล้ว แต่มันไม่ใช่ตัวสีม่วงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วบ้าง นะมือสลับหัวไปมา อืม อือหือ เออ เอ้ยโอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบไอ้ขยะมูลฝอยนี่ นี่เนี่ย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  แล้วดูพื้นที่ที่มันอยู่ดิโหไม่มีกำแพงให้โขกด้วย อะไรจะน่ารังเกียจขนาดนี้ มานี่มา อ้าวตาแดงอีก พออยู่ใกล้กำแพงเสือกตาแดงโคตรน่ารังเกียจเลยตัวเวนนี่ เหนื่อยนานๆหน่อยดิ โอ้โห แต่ละที่ที่มึงอยู่นี่คือแบบ สร้างสรรค์ชิบหาย จับโขกไม่ได้ เอา เอาทำไมหล่นเลยอะอะไรวะเนี่ยน่ะ เฮ้ย โอ้โหมงเลย เออ โขกได้สักทีส้นตีน น่ารังเกียจน่ารังเกียจน่ารังเกียจที่สุดไอ้มอนนี่เอ้า โอ้โหแล้วลูกเบ้มึงอย่างเสือกเลยอ่ะ อืม ดูดิมึงอ่ะไม่ใช่มึงอ่ะเป็นมอนขนาดเล็กมึงอย่าห้าวให้ หายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง ตัวแม่งก็เล็กเสือกห้าวไอ้ อืม เอ้ยคมจะหมดแล้ว นี่ขนาดใส่ไอ้นี่มานะ แฮนดี้คราฟเวลห้านะโหกลิ้งก็ไม่ผ่านตัดหน้าไปอีกฝั่งก็ไม่ได้โอ้ตายโอกแล้วมอนอะไรเนี่ย ไม่เอานะภาคไวอย่าใส่มานะกูขอร้อง ลาวาซิออสไม่ควรมีอยู่ในเกม ไม่ได้สู้ยากเลยแต่แม่งน่ารำคาญมาก เงื่อนไขยุบยับไปหมด อืมหืมกูจะกิ้งหลบเป็นเนินแล้วมันกระโดด โอ้โหไม่ขี่ไม่ขี่ไม่ชอบไม่ชอบการขี่มอน มึงมึงไม่ได้มึงพ่นมาไม่ถึงนะเมื่อกี้ อืม นี่แค่ตัวเดียวนะ นี่ยังนี่ยังไม่นับไอไอไอลาทารอสส้นตีนนะยังไม่ไปตีเลยเนี่ย ปกติมอนมันหารเลือดไม่ใช่เหรอวะที่ผมรู้สึกว่าไอตัวนี้มัน มันเต็มเต็มสูบเลยนี่หว่า ไม่ไม่มีไอ้นั่นอีกเอาผิดทางเอาจบเลย ไม่ได้ใกล้ตายเลยว่ะ โอ้ยยกหัวสูงไปไหนแล้ว ตีไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทำไม damage มันดูไม่ค่อยแรงเลยว่าตีส้นตีนนี่ โอ้โห กูไม่น่าทรมานตัวเองมาเลือก quest นี้เลย ไม่หนุกเลยคนดู อ่าไปยืนตรงนั้นกูตีไม่ได้นะ จุดอ่อนก็เจาะไม่ได้ที่ขามันไปเจาะหลังอย่างเดียว แย่ทุกอย่างเลยเนี่ยตัวเนี้ย แม่งตายซะไอ้ส้นตีนดูดิเห็นไหมว่าตอนที่มันใกล้ตายอ่ะบน minimap อ่ะเมื่อกี้ย้อนคลิปไปดูได้นะบน minimap ตอนที่มันใกล้ตายอ่ะมันไม่แจ้งนะว่ามีหัวกะโหลก นั่นหมายความว่าผมตีมันน้อยมากแบบน้อยมากอ่ะน้อยจนแบบ ไม่บอกสถานะใดๆเลยไม่ได้อย่างเดียวอ่ะเออนั่นแหละหลักฐานว่าผมตีมันน้อยจริงๆนะตอนไปดูคลิปลาจังได้นะฟิลเลียสลาจังกับลาจังตอนตียังมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่แบบ ไอตัวเฮี้ยนี่ไม่มีนะเออ โคตรเกลียดเลย มันไม่สนุกอะเจอตัวแบบเนี้ย แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรผมลืมมากกว่าผมลืมไปว่าผมไม่ชอบเล่น แต่ผมก็ยังกดมา ซึ่งโคตรหงุดหงิดเลย ปกติมอนหนึ่งตัวมันจะอยู่ที่สิบสาม สิบห้านาทีใช่ไหมล่ะแบบมอนเดียวอะแต่นี่คือแบบมอนคู่อะมันหาเลือดเลือดมันจะหายไปครึ่งนึงสองตัวมันจะควรจะอยู่ที่ประมาณสิบ สิบห้านาทีอะสองตัวใช่ไหมแต่นี่คือตัวเดียวเลยตัวเดียวโดดๆเลยสิบห้านาทีเนี่ย อืมกูยิงหัวไปโดนขาเอาเข้าไป สร้างสร้างสรรค์ ทั้งนั้นเลย quest นี่อะไรวะเนี่ย ลาทารอสก็เป็นตัวที่ผมตีน้อยเหมือนกัน แต่ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบน้อยเท่าไอตัวเมื่อกี้นะแต่แต่น้อยอยู่ ผมไม่ชอบมอนบินได้เพราะว่าตอนผมเล่นช่วงแรกๆอ่ะผมเล่นพวกมีดคู่ไงแล้วผมไม่ไม่ไม่ค่อยใช้อุปกรณ์ด้วยเวลาเล่น อืม ความเหี้ยของลาทารอสอีกอย่างหนึ่งคือนี่ไงเห็นไหมเวลาเราบังคับมันลงจากฟ้า มัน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 ไปไกลมาก นั่นไงไม่ทันเห็นไหมมันไปไกลมากเลยอ่ะแบบพ่อมึงตายเหี้ยถ้าไม่มีอะไรกั้นก็คือมึงจะ กูยิงมึงตรงเนี้ยมึงไปโผล่แบบ Ancient Forest เลยใช่ไหมเนี่ย เจาะขาได้ไหมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมไม่ผมผมไม่ตีมันจนผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมันเจาะขาได้หรือเปล่าเจาะได้ไหม เอ้าทำไมไปลงปีกอะขาหรือเปล่าเนี่ยนี่ขาปีกขาโอ้ขาเจาะได้โอเค เอ้าไปโดนปีกอีกแล้ว กูเจาะทั้งตัวแล้วเนี่ย เอ้าโดนพินเลย เอาไปโดนหาง กูอยู่ไหนเนี่ยเอ้า เออ โดนสักทีบ้าเอ้ย โอ้โห เอ้ยช็อตเดียวหางขาดเลยเหรอ ยังไม่ได้ตีหางเลยนั่นน่ะ คุณดูความต่างดิเห็นไหมคุณเห็นความต่างของลาวาซีออสกับลาทารอสปะ มันต่างกันมากเลยอะแบบเนี่ยแป๊บเดียวผมยัดมันล่วงแล้ว โอ้โหไม่ลงมาแล้ว ก็ต้องรอให้มันตาเหลืองอย่างเดียวอะไม่ก็ลงมาเอง โอ้ โอเคตามันเหลืองแล้ว ไม่ต้องไปถึงหัวหรอกเสียเวลา โอ้โห ดูดิ ลาทารอสต่างกับลาวาซิออสปะเห็นปะว่าความความแตกต่างของมันคือคือยังไงอ่ะ ผมใช้เวลาแค่แบบไม่กี่นาทีเองอ่ะทำลาทารอสเกือบตายแล้วเนี่ยแต่ลาวาซิออสคือแบบโอ้โหแม่เจ้า สิบเอ็ดนาทีอ่ะผมดูเวลาตอนอัดอ่ะสิบเอ็ดนาทีสำหรับ ลาวาซิออสอ่ะมันเลยเป็นมอนที่ผมรังเกียจมันมากเลย ปืนก็ยิงไม่เข้าดาบก็ตีไม่เข้าไม่รู้อะไรแต่ละอย่างอ๋อด่านนี้ไม่ไม่ไม่มีไม่มีแก๊ปนี่หว่า ตายเลย เออโอเคเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้นานใช้ได้นานกว่าสุดตีนนั่นเลยปลาดุกเวนเหี้ยพองตายสัตว์